ข้อ สามร้อยสามสิบสาม ในฎีกาสิกขาลสูตรท่านกล่าวว่าบทว่าปุตตการกาคือมีบุตรเป็นนิมิต จริงอยู่มารดาบิดาไม่พึงได้การนับถือหรือการบูชามีบุตรเป็นเหตุคืออันบุตรพึงทำ บทว่าอุปโยควจเนแปลว่าในอัตแห่งทุติยาวิภัตติ อัฏฐะชื่อว่าวัจนะเพราะวิเคราะห์ว่าอันเขากล่าว อีกอย่างหนึ่งวงเล็บบทว่าอุปโยควจเนแปลว่าครั้นเมื่อทุติยาวิภัตติอันพระองค์พึงตรัสบทว่าปัจจตังแปลว่าปฐมาวิภัตติบทว่าสัมมเวกขันติความว่าเห็นชอบอยู่คือพิจารณาเห็นธรรมเครื่องสงเคราะห์เหล่านั้นอันบุคคลควรทำโดยชอบทีเดียวบทว่ามหาตังคือซึ่งความเป็นผู้ประเสริฐ บทว่าปาสังสาคืออันชาวโลกพึงสรรเสริญอธิบายว่าบัณฑิตเหล่านั้นอันปวงชนพึงสรรเสริญอย่างนี้ว่าย่อมประพฤติในบุคคลที่ควรสงเคราะห์นั้นๆตามควรพระราชาทั้งหลายพร้อมด้วยบริษัททรงสดับคำนั้นแล้วทรงเลื่อมใสอันพระมหาสัตว์ให้ตั้งอยู่ในเบญจศีลแล้วโอวาทว่า พระองค์จงเป็นผู้ไม่ประมาทในกุศลทั้งหลายมีทานเป็นต้นทรงไหว้พระมหาสัตว์นั้นแล้วเสด็จไปสู่พระนครของตนของตนครองราชย์โดยธรรมแล้วเข้าถึงเทวโลกดาบสพี่น้องแม้ทั้งสองบำรุงมารดาบิดาตลอดชีวิตแล้วเข้าถึงพรหมโลกเรื่องดาบสสองพี่น้องจบ